วิดีโอนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของความเข้าใจผิดนะคะที่น่าเจอเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มาเล่าให้นาฟังคนจากในองค์กรผู้บริหารต่างๆที่มาเล่าให้นาฟังหรือว่านักเรียนที่เรียนการ coaching มานะคะก็จะมีความเชื่อผิดๆอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในวิดีโอนี้อันที่หนึ่งเลยก็คือการโค้ชเนี่ยไม่เห็นจะได้ผลเลยนะคะ คนที่น่าสังเกตคนที่มีความคิดแบบนี้มีความเชื่อแบบนี้นะคะเป็นเพราะว่าตัวเขาเองอะยังไม่เคยได้รับการโค้ชตัวเขาเองยังไม่เคยเป็น coachee coachee ก็คือผู้ได้รับการโค้ชเขายังไม่เคยได้รับการโค้ชเป็นแบบการโค้ชจริงๆที่มีคุณภาพที่เป็นการโค้ชในระดับลึก นะคะนั่นคือเหตุผลที่เขาก็เลยไม่เชื่อนะคะว่าการโค้ชมันได้ผลเพราะเขาเองยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลย นะคะแล้วเขาก็มาเรียนการโค้ชโดยที่ ไม่ไม่ไม่เคยได้สัมผัสประสบการณ์โดยตรงกับการโค้ชนะและเมื่อเขาเรียนจบเขาก็จะไปโค้ชคนโดยที่ คาดหวังว่าตัวเองต้องโค้ชเก่งตั้งแต่แรกเลยอะคือเรียนจบโปรแกรม Certification ปุ๊บฉันต้องโค้ชได้เก่งเลยต้องสร้างผลลัพธ์ได้เลยนะซึ่งอันนี้มันเป็นความคาดหวังที่ไม่ realistic นะคะถามว่ามีคนที่แบบเก่งแบบนั้นจริงๆไหมมีนะคะคือเก่งได้ไวต้องบอกว่าต้นทุนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเราต้องยอมรับความจริงตรงนี้ก่อนทั้งไทยบุคลิกภาพทั้งการเติบโตของเราทั้งประสบการณ์ในการทำงานทั้งอะไรหลายอย่างของเราเนี่ยมีไหมมีคนที่เก่งในเรื่องของการโค้ชโดยธรรมชาติเลยมาเรียนปุ๊บเก่งเลยเก่งแบบไม่ได้เก่งแบบสุดไปเลยนะแต่แบบมีแววฉายแววที่จะเก่ง เร็วกว่าเพื่อนๆมีไหมมี เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแต่ทุกคนมีศักยภาพที่จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นและเหมือนที่นาบอกนะคะนาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆสามารถที่จะโค้ชได้ที่ระดับ เอ็ม ซี ซี หรือว่าระดับระดับ ทักษะที่สูงที่สุดได้ทุกคนถ้าเรารู้วิธีการที่ถูกถ้าเราฝึกอย่างจริงจังถ้าเรามี mentor ที่ฝึกเราและ feedback เราได้ตรงจุดนะคะทุกคนสามารถทำได้ถ้าไม่ถอดใจท้อใจไปล้มเลิกไปซะก่อนนะคะ ทีเนี้ยพอทุกคนพอคนที่อ่ามียังไม่เคยได้เป็นได้รับการโค้ชที่เป็นแบบการโค้ชที่คมจริงๆอ่ะ ก็ยังไม่เชื่อถูกไหมเสร็จแล้วตัวเองก็เรียนเรียนเสร็จแล้วก็ออกไปโค้ชคนเลย แล้วก็แบบทำไมโค้ชไม่ได้อ่ะไม่ได้ผลลัพธ์อ่ะ นะคะ เขาก็เลยจะสร้างความเชื่อขึ้นมาว่าการโค้ชไม่เห็นได้ผลเลย นะแต่จริงๆความจริงคืออะไรความจริงก็คือคุณยังคุณเพิ่งเรียนจบมาเหมือนคนเรียนจบหมอมาคุณรักษาคนไข้เก่งเลยเหรอถูกไหมคุณยังต้องไป intern คุณยังเออไม่ใช่ intern เขาเรียกอะไร residence ใช่ไหมก็คือยังต้องไปเป็นเอ่อเป็นแพทย์ฝึกงานอยู่ตั้งหลายปียังต้องไปเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางยังต้องนู่นต้องนี่กว่าจะมีประสบการณ์เป็นหมอที่เก่งจริงๆอะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถูกไหมฮะทีนี้การโค้ชเนี่ยนะว่าคงไม่ยากเท่ากับการเรียนหมอหรอกนะคะแต่ว่า มันก็ต้องรู้วิธีการที่ถูกต้อง นะคะเรียนจบเนี่ยไม่ใช่เก่งเลยนะคะเรียนจบแล้วต้องฝึกต่อไปเรื่อยๆและฝึกอย่างถูกวิธีด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากไม่ใช่แปลว่าฝึกไปเลยห้าร้อยชั่วโมงพันชั่วโมงแล้วมันจะเก่งขึ้นมาไม่ใช่ถ้าคุณทำแบบเดิมอะ <laughs> นะคะคุณทำแบบเดิมเหมือนที่นาเล่าเรื่องไอซ์สเก็ตอะตอนนี้ไปเรียนสเก็ตน้ำแข็งไม่รู้ใครได้ฟังในอีกวิดีโอนึงหรือเปล่านะคะ คือถ้าคุณฝึกแบบผิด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  ไปเรื่อยๆเป็นพันสองพันสามสามพันชั่วโมงมันก็ไม่พัฒนาอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีวิธีการที่ถูกต้องที่จะพัฒนานะนั่นก็คือคุณต้องมี mentor ที่เก่งที่จะ feedback คุณได้ตรงจุดด้วยนะคะ ถ้าคุณเข้าใจความจริงอันนี้แล้ว คุณจบออกไปคุณไปโค้ชคุณก็จะไม่ได้คาดหวังให้ฉันต้องโค้ชได้เก่งได้ผลลัพธ์ตั้งแต่วันแรกถูกไหมแต่คุณจะมี mindset ว่าเฮ้ยถ้ามันยังไม่ได้ผลลัพธ์อะเราจะต้องทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์ล่ะตรงไหนที่เรายังทำไม่ได้ดีบ้างตรงไหนที่เราต้องพัฒนาได้บ้างนะคะและอันนี้ก็คือประเด็นที่หนึ่งนะสำหรับความเชื่อที่ว่าการโค้ชไม่เห็นได้ผลเลยนะ อันที่สอง อันนี้ได้ยินบ่อยเหมือนกันแล้วโดยเฉพาะจะได้ยินจากผู้นำองค์กรผู้นำในองค์กรผู้บริหารหัวหน้างานต่างๆการโค้ชใช้เวลามากเกินไป นะคะอันนี้คือความเชื่อที่ผิดๆการโค้ชใช้เวลามากเกินไปทำไมเรามาทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นเพราะว่าเวลาที่คนเรียนโค้ชไปแรกๆเนี่ย นะคะแล้วออกไปโค้ชเนี่ย หรือเวลาที่มาฝึกโค้ชก็จะเห็นจะเกิดการวนอยู่ในอ่างนะคะนั่นก็คือวนเวียนวนเวียนหาทางทางจบ session นี้ไม่ได้สักที นะเหตุผลเป็นเพราะอะไรเป็นเรื่องปกติเลยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่านี่คือเรื่องปกติ เพราะว่าในตอนแรกๆอ่ะเหมือนคุณขี่จักรยานแรกๆคุณก็ขี่ไปล้มไปขี่ไปล้มไปถูกไหมคะ มันเป็นเรื่องปกติเวลาที่เราจะเรียนรู้ทักษะใหม่ ตอนแรกๆคือยังทำได้ไม่ดียังงงๆอยู่ยังจับทางไม่ถูกถูกไหมคะการโค้ชเองก็เหมือนกันเวลาที่คุณโค้ชแรกๆเนี่ย ก็ทำผิดทำถูกปนๆกันไปงงๆจับประเด็นก็ยังไม่ค่อยได้ฟังเชิงลึกก็ยังไม่ค่อยลึกพอจับประเด็นสำคัญที่เป็น core issue หรือว่าเป็นปัญหาเป็นรากเป็น root cause ของปัญหาที่ลูกค้าเล่าให้ฟังก็ยังจับไม่ค่อยได้ถามคำถามก็ยังถามไม่ค่อยได้ดี พอทำสิ่งต่างๆสมรรถนะต่างๆยังไม่เก่งอะค่ะ มันก็เลยดูเหมือน session การโค้ชเนี่ยนานจังเลยแบบทำไมลูกค้าหาคำตอบไม่ได้สักทีทำไมจับประเด็นไม่ได้สักทีทำไมเราช่วยลูกค้าไม่ได้ นะมันก็เลยดูเหมือนใช้เวลานานมากๆในตอนแรกๆนะคะและ ถึงจุดนี้ก็จะมีหลายคนที่ give up ไปเพราะว่า สร้างความเชื่อขึ้นมาว่าการโค้ชมันใช้เวลานานเกินไปการโค้ชมันไม่เห็นได้ผลเลยถูกไหมนะคะแล้วเขาก็จะเลิกแล้วก็ไม่ใช้การโค้ชต่อนะแต่จะบอกว่าสิ่งที่คุณประสบมันคือเรื่องปกติสิ่งที่คุณต้องทำก็คือโค้ช คุณต้องพัฒนาทักษะการโค้ชสมรรถนะการโค้ชของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นไปไง นะคะซึ่งหลายคนก็ต้องพัฒนาเนี่ยต้องพัฒนาตั้งแต่ตอนที่เรียนหลักสูตรอยู่เลยและหลังจากจบหลักสูตรไปแล้วมันเหมือนกับเวลาคุณเรียนจบตรีจบโทเลย หลังจากนั้นคุณไปทำงานนั่นแหละชีวิตจริงละที่คุณจะพัฒนาทักษะได้จริงๆถูกไหมก็คือคุณต้องไปฝึกไปโค้ชต่อแต่ถ้าคุณไปโค้ชคนสองคนแล้วคุณก็บอกตัวเองว่าการโค้ชไม่เห็นได้ผลเลยการโค้ชใช้เวลามากเกินไป แน่นอนคุณก็จะหยุดแล้วคุณก็ไม่ได้พัฒนาต่อแล้วคุณก็เลยไม่ได้ไปโค้ชต่อแล้วก็ไม่ได้สามารถจะช่วยใครด้วยศาสตร์การโค้ชนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเมื่อคุณพัฒนาการโค้ชไปในระดับที่คมมากยิ่งขึ้นเก่งมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยพัฒนาสมรรถนะต่างๆนะ คุณก็จะไม่วนอยู่ในอ่างอีกต่อไปแล้วนะคะการโค้ชมันก็จะดูเหมือนมันไม่ได้ใช้เวลานานแบบนั้นแล้ว นะคะแต่แน่นอนบางทีถ้ามันเป็นประเด็น โอ้ประเด็นที่มันใหญ่มากๆเป็นเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนมากๆเนี่ยลูกค้าเล่าเรื่องของเขาก็ปาเข้าไป ยี่สิบสามสิบ นาทีละอะไรเงี้ยนะคะมันก็จำเป็นต้องใช้เวลานานเพราะว่าคุณกำลังแก้ปัญหาที่มันลึกและเป็นปัญหาใหญ่ไงถูกไหม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องใช้เวลาแต่มันคุ้มค่ากับเวลานะแน่นอนเพราะว่าสุดท้ายลูกค้าจะหาทางออกให้กับปัญหาที่เขาวนเวียนไง ถ้าเราไม่ช่วยเขาแก้ปัญหาที่ซับซ้อนอันนี้ มันไม่เสียเวลามากกว่าหรอที่เขาต้องวนเจอปัญหานั้นวนเวียนอยู่ในชีวิตตลอดไปถูกไหมคะอันนั้นเสียเวลามากกว่าอีก ดังนั้นแล้วเนี่ย ใครที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเป็นผู้นำอยู่แล้วมองว่าการโค้ชเนี่ยเสียเวลาบอกคำตอบให้เขาเขาเลยง่ายกว่านะคะอันนั้นมันเหมือนจะเป็นการทำให้เราคิดว่าเราแก้ปัญหาได้ในระยะสั้นแต่ในระยะยาวเราไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยค่ะเพราะว่า ลูกน้องหรือทีมหรืออะไรของเราเนี่ย นะคะเขาก็ยังคิดอยู่ในระดับแบบเดิม เมื่อปัญหาเรื่องเดิมวนกลับมาเขาก็จะเอามาให้คุณแก้ให้คุณบอกคำตอบกับเขา อีกเช่นกันและเขาก็จะไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ นะคะรวมทั้งคำตอบบางอย่างที่เราให้เขาไปมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสำหรับสถานการณ์ของเขาก็ได้คือเราอาจจะมีการตีความว่าปัญหาเขาคือเรื่องหนึ่งแต่จริงปัญหาเขาคืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยบอกคำตอบเขาไปแล้วมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยก็ได้นะคะและเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ายุคนี้เนี่ยการที่เราจะ empower คนการที่เราจะทำให้องค์กรเติบโตได้เนี่ยเราต้องช่วยให้ทุกคนเนี่ย แก้ปัญหาของตัวเอง นะคะแล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าถ้าคนทุกคนเป็นแบบนี้ได้องค์กรก็จะเติบโตแต่ถ้าเราอยู่ในองค์กรที่ผู้จัดการคอยบอกคำตอบให้ลูกน้องตลอดเวลาหัวหน้างาน leader บอกคำตอบให้กับลูกน้องอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะมันจะเติบโตไปได้ยังไงเพราะว่าคนที่คอยบอกคำตอบเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คน ที่เหลือนั่งฟังคำตอบนั่งรอคำตอบจากคนที่เป็นหัวหน้างาน ถูกไหมคะ แทนที่เราจะสร้าง culture ที่เป็น coaching culture ที่ทุกคนเนี่ยสามารถ self coaching ตัวเองได้นะคะหรือหัวหน้างานโค้ชให้เราอะหาคำตอบด้วยตัวเราเองได้นะคะอันเนี้ยมันจะเป็นการทวีคูณการเติบโตขององค์กร เพราะทุกคนเนี่ยนะคะกำลัง พัฒนาตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะตั้งเป็นเป้าหมายสำหรับตัวเอง แล้วก็สำหรับองค์กรของตัวเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสองความเข้าใจผิดนะคะ ที่เจอบ่อยๆสำหรับใครที่เคยได้ยินมานะคะ รวมทั้งจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะจะเล่า เพราะว่าอันนี้จะมาในฝั่งของคนที่เป็นลูกค้าที่ได้รับการโค้ชในองค์กร แล้วเกิดความเชื่อว่าการโค้ชไม่ได้ผลนะคะอันนี้เป็นความเชื่อจากฝั่งของคนที่ได้รับการโค้ชอาจจะเป็นผู้บริหารอาจจะเป็น พนักงานในองค์กรนะคะความเชื่อนี้มาจากไหนนะคะก็ต้องบอกตรงๆว่าความเชื่อนี้จากการวิเคราะห์ของนะ แล้วก็จากการที่ลูกค้าเล่าให้ฟังด้วยเนี่ยนะคะ มันมาจากการที่เขาเองมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในการที่เคยได้รับการโค้ชโดยโค้ชที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่นะคะซึ่งนาก็ได้พูดมาในทุกวิดีโอแล้วว่าพอที่พอลูกพอโค้ชเนี่ยไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่แล้วก็ยังโค้ชที่ระดับผิวคือระดับ ปัญหาระดับสถานการณ์ไม่ได้โค้ชที่ระดับตัวตนของลูกค้าเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้การโค้ชมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ นะคะนะคะสมรรถนะยังพัฒนาไปไม่ถึงสมรรถนะที่เป็นระดับ advance เนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้คนที่ได้รับการโค้ชอะรู้สึกว่าไม่เห็นจะช่วยให้ฉันหาคำตอบอะไรได้เลยอะไม่เห็นโค้ชไม่เห็นเข้าใจฉันเลยอะโค้ชไม่เห็นจะฟังแล้วเข้าใจสิ่งที่ฉันเล่าให้เขาฟังเลยเอ่อ ไม่เห็นจะช่วยฉันได้เลยอะกระบวนการโค้ชไม่เห็น work เลย นะคะ แต่ความคิดของคนเหล่านี้จะเปลี่ยนเมื่อเขาได้โค้ชกับโค้ชที่มีสมรรถนะในระดับสูง แล้วก็โค้ชได้ในระดับ advance นะคะความคิดความเชื่อของคนเหล่านี้ก็จะเปลี่ยน แล้วเขาก็จะตระหนักรู้ขึ้นมาว่าอ๋อที่ในอดีตอะการโค้ชมันไม่ได้ผลอะเพราะว่า โค้ชเหล่านั้นอะยังมีประสบการณ์ไม่มากพอแล้วก็ยังมีทักษะในระดับที่ไม่ advance มากพอนั่นเองนะคะ อย่างที่นาบอกกลับไปที่คำเดิมเราอยากให้ทุกคนโค้ชได้ในระดับ advance ไม่เกี่ยวกับการสอบคุณวุฒินะคะเกี่ยวกับทักษะที่เรามีเพราะการที่คุณโค้ชได้ในระดับ advance นะคะจะช่วยให้คุณสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้นะคะแล้วก็อย่างที่นาบอกเลยทักษะสมรรถนะต่างๆในการโค้ชมันช่วยยกระดับผลลัพธ์ทุกด้านของชีวิตเรานะคะการที่เราสามารถฟังคน แล้ว รับรู้ข้อมูลระดับลึกที่แม้กระทั่งเจ้าตัวเขายังไม่รู้อะนะคะคิดดูสิว่ามันส่งพลังมันส่งผลต่อความสัมพันธ์นั้นยังไง นะแล้วมันดีกว่าการที่เราจะฟังคนได้ในระดับจับใจความได้บ้าง จับไม่ได้บ้างนะคะฟังได้ระดับผิวเผินบ้าง ลึกบ้าง ปนๆกันไปนะคะมันแตกต่างกันถูกไหมกับการที่เราสามารถจะฟังเขาได้แบบจดจ่อและลึกตลอดเวลานะคะอันนี้ยกตัวอย่างแค่หนึ่งสมรรถนะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา advanced skill ต่างๆของเราสมรรถนะต่างๆในการโค้ชของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเป็นโค้ชที่เก่งมากยิ่งขึ้น มันไม่ได้ทำให้เราเป็นผู้นำที่ดีมากยิ่งขึ้น แต่มันทำให้เราเป็นมนุษย์อะเป็น human being ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะคะนะจึงอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมารู้จักกับศาสตร์การโค้ชนะคะซึ่งหนังสือเล่มต่อไปที่จะออกนะคะก็จะเป็นหนังสือด้านการโค้ชเช่นกันนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจการโค้ชและนำการโค้ชไปใช้ได้ ก็จะเป็นหนังสือที่เล่มที่ สาม ที่ออกต่อมาจากหนังสือ สอง เล่มนี้นะคะถ้าถ้าเคยเคยอ่านก็จะเป็นหนังสือจิตวิทยาพัฒนาตัวเอง เล่มนี้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา self esteem นะคะ Shine from within ส่องแสงเจิดจรัสจากภายใน แล้วก็เล่มนี้ก็คือ Reinventing You Designing Life นะคะส่องเอ่อตื่นนะคะปฏิวัติตัวคุณออกแบบชีวิตดังใจฝันนะคะนี่ก็จะเป็นการพัฒนาตัวเอง เช่นกันสองเล่มนะคะ เนื้อหาไม่เหมือนกันแต่ว่าอ่านร่วมกันได้นะใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ติดตามกันกับเล่มที่ สาม ที่เป็นเล่มภาษาไทย แต่ว่าเป็นเล่มที่ สี่ ของเราแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ใครสนใจหนังสือธุรกิจการตลาด สำหรับใครที่เป็นโค้ชเป็น consultant ทำธุรกิจที่ขายความเชี่ยวชาญนะคะ ก็ไปอ่านไปซื้อใน amazon dot com ได้นะคะ ให้เขาส่ง เขาจะปริ้นแล้วก็ส่งกลับมาจากอเมริกากลับมาที่ไทยนะคะ หรือว่าสามารถสั่งเป็น e-book อ่านใน Kindle ได้เช่นกันนะคะ ก็ใครที่มีคำถามอื่นๆนะคะ ก็สามารถปรึกษาสอบถามเข้ามาได้ทาง Line at Coach Nida นะคะสำหรับใครที่ต้องการสอบถามแล้วก็ปรึกษาว่าหลักสูตรไหนจะเหมาะกับคุณนะคะจะเรียน level หนึ่ง ดี level หนึ่ง level สอง หรือว่า level สาม อะไรยังไงนะคะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆเข้ามาได้นะคะ ที่ Line at Coach Nida ค่ะ